สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน Hi guys, welcome back to English Speaking Channel. In this video today, I'm gonna practice to speak English. The conversation is about make a reservation the table in the restaurant. And I hope that you will enjoy with my videos and learn English with me. ครับเพื่อนๆก็พบกันเช่นเคยในช่วงของนายหล้าพา Speak English นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาฝึกพูดประโยคที่อยู่ในบทสนทนา ที่เกี่ยวข้องกับการจองโต๊ะในร้านอาหารหรือภัตตาคารนะฮะดูว่าเขาจะมีการพูดคุยยังไงบ้างนะฮะระหว่างพนักงานกับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็คือบทสนทนาที่ผมจะนำมาฝึกพูดในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการจองโต๊ะในร้านอาหารหรือภัตตาคารนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการพูดคุยระหว่าง A ซึ่งเป็นพนักงานนะฮะแล้วก็ B เป็นลูกค้านะครับ เริ่มต้นที่ A นะครับ Good evening, madam. Welcome to Oasis Restaurant. Can I help you? สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Oasis Restaurant มีอะไรให้ช่วยไหมคะ B Can we have a table for four people, please? ขอโต๊ะสำหรับสี่ที่ได้ไหมคะ A This way, please. เชิญทางนี้เลยค่ะ B No, not now. I like to make a reservation. ไม่ไม่ใช่ตอนนี้ ฉันต้องการอยากจะจองโต๊ะ B I would like to book a table, please. ฉันต้องการอยากจะจองโต๊ะล่วงหน้า Do you have any tables available? มีโต๊ะว่างไหมคะ A When for? จองเวลาไหนคะ B Next Sunday. วันอาทิตย์หน้า A Sorry, madam, we are fully booked. เสียใจด้วยนะคะ โต๊ะได้รับการจองหมดแล้วค่ะ A I'm sorry, the restaurant is full next Sunday. เสียใจด้วยนะคะ โต๊ะเต็มหมดแล้ววันอาทิตย์หน้า B How about next Monday evening? แล้วเย็นวันจันทร์หน้าล่ะคะ A Okay, who is the reservation for? ได้ค่ะ โต๊ะจะจองในนามของใครดีคะ B Jennifer Smith. Jennifer Smith. A For how many people? สำหรับกี่ท่านคะ B A table for four, please. ขอโต๊ะสำหรับสี่คนนะคะ A Where would you like to sit? คุณต้องการนั่งตรงไหนคะ You may sit anywhere you like. คุณจะนั่งตรงไหนก็ได้นะคะ ตามสบายค่ะ B Do you have a table by the window? มีโต๊ะริมหน้าต่างไหมคะ Oh, I'm really sorry. That table is already reserved. โอ้ เสียใจจริงๆ ค่ะ โต๊ะนั้นมีคนจองแล้วค่ะ Would you mind sitting that corner? คุณจะนั่งที่มุมนั้นแทนได้ไหมคะ B. Alright. This table be okay. ตกลงค่ะ เอาโต๊ะนี้แหละ A. Would you like to pay by cash or card? คุณต้องการจะจ่ายแบบไหน เงินสดหรือว่าบัตรคะ B. I pay by cash. ฉันจะจ่ายเป็นเงินสดค่ะ และนี่ก็คือบทสนทนาที่เป็นการจองโต๊ะในร้านอาหารหรือภัตตาคารนะครับสำหรับเพื่อนที่อยากจะฝึกนะ เพื่อนก็สามารถที่จะเปิดวิดีโอย้อนกลับไปแล้วฝึกได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม